สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Murder Drone ตอนที่ สาม กันแล้วผมนะ อีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายท่านเรียกร้องอยากให้ผม reaction ต่อเหลือเกินครับผมนะ ผมเคย reaction ไปเมื่อนานมากตอนที่ สอง ใช่ไหมเออ แล้วผมก็บอกใช่ไหมว่าถึง พันห้าร้อย ไลค์แล้วผมก็จะมา reaction ต่อ ตอนนี้ถึงแล้วผมก็เลยมาต่อครับผมนะ ตามที่ได้ตกลงกันไว้โอเค แล้วผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีด้วยนะที่ผมพักซีรีส์นี้ไปพักใหญ่ เพราะผมจำได้ว่าสมัยก่อนที่ผม reaction เมื่อตอนที่สองอ่ะมันมีแค่ซับไทยใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ผมลองเปิดคลิปนี้มาตอนแรกว่าจะ reaction เห็นมันมีตัวเลือกพากย์ไทยให้แล้วด้วย กลายเป็นเรื่องดีครับผมนะเออเพราะตอนที่ผมดูตอนที่สองไม่มีพากย์ไทยให้นะ มันจะมีแต่ fan dub ซึ่งผมก็คงไม่ทำแต่ในเมื่อตัวของ channel หลักเขามีพากย์ไทยให้แบบนี้ ผมก็ต้อง reaction แบบพากย์ไทยสิครับ ใช่ไหมเออดังนั้นทุกท่านโชคดีมากเลยครับผมนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีของเราโอเคงั้นเดี๋ยวผมปรับก่อน ผมจะ track เสียงไทยแล้วก็ใส่ซับไทยด้วยโอเคอืมมางั้นก็มาดูกันนะผมนะว่าเป็นยังไงผมก็ค่อนข้างจะลืมตอนที่แล้วไปค่อนข้างเยอะ แต่เดี๋ยวเราดูไปหรือฟื้นไปด้วยเลยกันละกันโอเคมา God damn มายังอยู่ที่ฐานทัพของเราอยู่ผมนะ อยากรู้ว่าพากย์ไทยจะเป็นไงเหมือนกันเนี่ย <laughs> ออกมาดีไหม ใครเอ่ย คนหายเหรอแดมเสียงพากย์ไทย อะไรแว่น เอ๊ะนี่ใช่คนที่อยู่ในประกาศหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดนอะไรเข้าไปให้ผมเนี่ย ก็คงโดนพวกนั้นจัดการอยู่แล้วมั้งพวกเดิมแหละแก๊งเดิมโอ้อะไรอ่ะโอ้แดม what เอ๊ะควบคุมได้เหรออุ้ยชีกือโหดจังวะดึงแขนทิ้งเลยแล้วก็โอ้โหเรียกมีโต้ what the โคตรเท่เรียกมีโต้ออกมาได้ผมนะเป็นพลังแบบไหนพลังเรียกมีโต้ตัวอะไรเนี่ยอ้าวไปเหยียบมันซะงั้นอ๋อคุณเธอน่าจะมีพลังจิตครับผมนะควบคุมกฎฟิสิกส์อือหือเสร็จไปอีกหนึ่ง ลายใช่ไหม
Да, пап. Я вернулась.
อะ
แล้วนาย
เมื่อกี้ภาษาอะไร
คืออะไร
โอเค sleep mode อ่ากลับมาที่นางเอกเราครับผมเนี่ย เป็นไงมาไงถึงไหนแล้วเนี่ย เออ
นั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอแบล็คอีกชั่วโมง
อืม เลยอะไรขนาดนั้น
ลองนึกภาพไปงานพรอมคนเดียวดูสิ
โอ้ยโอ้ยหัวไฟไหม้เป็นอะไรมา
แล้วฉันก็แบบฉันไม่เหมาะจะมีความสุขเลยอ่ะ
เอา ไอ้นั่นบอกไม่เกี่ยวเลยกูโดนหางเลขเฮ้ย <laughs> แต่เสียงภาคนี้ดีนะผมว่าใช้ได้เลยเนี่ย คนหายมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ไว้ช่วยแปลในส่วนที่เขาไม่แปลแล้วกัน เพราะว่าภาคไทยก็จะไม่แปลสิ่งที่อยู่ในวิดีโออะไรอย่างนี้ What the เป็นไร <laughs> เอาร้อนแล้วเอา เอาชีวิต ไปหมดแล้ว เดี๋ยวฟักเอา โอ้ อะไร อืม Damn อ้าวพ่อ จำได้ว่าพ่อทำคดีไว้เยอะเนี่ย <laughs> โนริคุกกี้อินเซสตัฟ อ๋อ ของบ้าๆบอๆของโนริอ่ะ <laughs> โอ้
หนูก็เดินเล่นไปทั่วแหละ
เออ
ออกไปจากห้องของหนูเดี๋ยวนี้
อืม เอา
พื้นที่ส่วนตัวสำหรับกลไกตกใจของลูกมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข
ทำไมเสียงพ่อแม่งล้อหรอ
โครงสร้างการ support ของครอบครัว
<laughs> พ่อยังหนุ่มอยู่ยังไม่แก่เลย
หนูขอโทษที่หนูทำตัวเปราะบางไปห้านาทีนะพ่อโอเคไหม พ่อไม่เคยอยู่ตรงนั้นเพื่อหนู ถ้าพ่ออยากจะช่วยจริงๆ ห่างจากหนูเถอะ
เสียงโอเคเนาะอืม
หนูจะไปคุยกับเอ็น แล้ว
โอ
นี่อะไรเนี่ย
้
ชุดงาน พร้อมไงล่ะยายหนู
What the
ลูกโดนกักบริเวณจากการเห็นภาพแหวะจากพวกโดนนักฆ่า
ฮะ
แต่พ่อไปคุยกับครูของลูกให้แล้วว่าลูกสามารถหาเพื่อนสักคนไปงานได้ด้วยคืนนี้
ฮะ
ง่ายยายเบิร์กเตรียมตัวเด่นดังได้เลย
หู
เดี๋ยวพ่อเดินคุมเอง
พวกบูลลี่ในโรงเรียนมั้งเนี่ย <laughs> What <laughs> ก็คือพวกมนุษย์ตอนนี้เหลือแค่สภาพนี้ใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็อยากหล่อเฟี้ยวอยู่บ้างนะ แต่ไม่ เฮ้ยนี่คือเหตุผลที่ให้ฉันมาหาเหรอ
อะ
เรากลับไปหาพวกโดรนแรงงานไม่ได้อีกแล้วนะวี เราอันตรายเต็มที
อ๋อคิดถึงอ่ะ
เออมันก็จริง ก็เราเปิดตัวซับปังขนาดนั้น ก็ยายหัวม่วงแสนเศร้าให้เราเข้าไปเพราะหล่อนน่ะไม่มีเพื่อน ถ้าเราฆ่าทุกคนและเด็ดหัวหล่อนออกซะ
ฉันไม่ปล่อยเธอฆ่าโดรนในงานพร้อมหรอกนะวีเจกลายเป็นปูนาขาเกไปแล้ว
อื้อ <laughs> โหดจังฟะ
และเราอาจโตมาในคฤหาสน์ผีสิงก็ได้ เธอไม่กังวลหน่อยเหรอว่าเราเป็นอะไรกันแน่
อืม ยังไง
สัญญากับฉันไหมว่านายกับยายม่วงนั่นจะหยุดหาคำตอบเรื่องนั้น ถ้าปล่อยฉันตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ฉันสัญญาว่าเราจะฆ่าเพื่อให้เราอยู่รอด แค่นายกับฉันเอ็น
อืม มีเงื่อนงำ
และดอเธอเก็บห้องบ้างป่ะ
Я повесила простынь.
<laughs>
Они спят.
ภาษาอะไรนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็มีคนพูดภาษานี้อยู่ รัสเซียปะไม่แน่ใจ
เฮ้ย คือขอบคุณที่ชวนฉันนะ
อืม
แต่ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าฉันอยู่นี่ เพราะงั้นฉันไป
อืม
ถ้าตลกนะ
ไปไหน
ถ้าตลกอะแก ฉันควรจะเปลี่ยนชุดเธอจะได้ดูน่ารักอะในทางที่ดีนะ
What the เอ๊ะ วาร์ปได้ด้วย ทำไมวาร์ปได้ โอ้อ้าว อย่าบอกนะว่าเราเป็นเหยื่อเขาแล้ว
Ванная по коридору налево.
<laughs> เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ทางนั้น อืม
เออ วี ถ้าเธอปิดบังอะไรไว้ เราหาทางออกด้วยกันได้นะ
พูดถึงมันไม่ขึ้นเหรอตัวว่าตัว
ต่อให้พวกเราต้องเหลือแค่ชิ้นส่วนแต่ขอร้อง
คำบรรยายก็เปิดไว้มันไม่ขึ้นเฉยเอา
เธอรู้อะไร
เอามาแล้ว โอ้ เพิ่งนึกได้แม่งไม่ขึ้น เฮ้ย
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาย แม้ว่านายต้องเกลียดฉันก็ตาม
อืม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can say.
เป็นสุดเท่
What ตอนนี้ริวอูซี่เรานี่ เจออะไรเข้าผมนะ What the เย้ยทำไมมันเละอย่างนั้นเนี่ยใครมา หลบ เออหนีเลยครับผมนะ เราต่อขึ้นไปไม่บอกเขาเลยนะว่าไปไหน
Как они по-русски любят говорить.
อ้าวนี่ไงภาษารัสเซียจริงด้วยแม่ผมรู้
Ой, я должна была предположить, что кто-то сможет убежать через вентиляцию, используя выброшенное зеркало как ступеньки.
อืม ก็ว่างั้นแหละ มีสาวรัสเซียในเรื่องด้วยเหรอ โอ้ ตัวอะไรมา หืม
เอ็น
อูซี่
อ๋อ
ทำไมนาย
เธอดู
ไอ้นี่ชื่อเอ็นเพิ่งจำได้
ฉันนะ
ฉันว่ามีเรื่องไม่ดี
อ้าว
ฉันช่วยใช่แต่เธออาจไม่ต้องการฉันแล้วก็ได้
ไม่ ฉัน
อืม
อยากขอความ
เอ๊ะยังไง
ช่วยเหลือ
ยังไงสองคนนี้คู่จิ้นปะเนี่ย
จากนาย อยู่ตรงนั้น กับฉัน
อือหือเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คู่จิ้นต้องมาผมหน้าหน้าแต่หูน่ารักจิบ <laughs> อ๋อก็เลยชวนเอ็นไปซะงั้น <laughs> เอา ตบทำไมเนี่ย <laughs> งัวโชว์พาว what the โอ้โหอย่างพลิ้ว รอเกิน นี่ดื่ม เดี๋ยว อ๋อพอเรามาด้วยนี่เอง อืม คือพ่อเราเป็นหุ่นที่มีหนวดเพียงตัวเดียวในโลกนี้ผมนะ
เอาล่ะฟังตรงนี้พวกเนิร์ด
มองออกง่ายมาก
เราจะเริ่มกันเร็วขึ้นหน่อยในเมื่อผู้เข้าประกวดงานพร้อมดันหายตัวไปอย่างลึกลับ
เอ้า ด่าตัวเนิร์ดอีก <laughs> เออ
ราชินีจะถูกเปลี่ยนเป็น เอ่อ นี่
โอ้ เดี๋ยว เอ้ามาจากไหน โอ้โห
ใจเย็นพวกชอบด่วนสรุปวีเป็นเพื่อนฉัน ถ้าไม่ได้ฆ่าใครแล้วอะไรก็เหอะ
ฮะใช่เหรอ
เราเคยไปเที่ยวด้วยกันนะ ใช่แล้วเพื่อนรัก
เป็นเพื่อนเขาไปตอนไหนได้ยังไง
เท่านี้อะไรก็ดูง่ายขึ้นเยอะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง มันโดนหลอกแล้วหลอกเป็นเพื่อน เพื่อนล่อมาโอ้โอ้อ๋อ
ราชินีงานพรอมเหรอ
อ้าว เดี๋ยวฟัก
เออ
เกือบ <laughs> โอ้นี่อีกแล้ว คุณเธอนี่เป็นใครโอ้
ดังนั้นอภัยและหายกัน ไม่งั้นฉันจะให้พ่อเทียบโหดเกรดพวกแกให้หมดเลย
อืมเธอเป็นใครมีพลังฟิสิกส์น่าสนใจ
และเธอนั่นแกงเราไม่ได้อีกรีเบคก้า
อ้าว
เออ ยกโทษให้ก็ได้ หายกัน ด้วยเลย ปรบดังยีพวกขี้แพ้
อ้าว
เฮ้ยเธอน่ารักมากเลย
<laughs>
ฉัน เออ
จับเลย โอ้ เอ้า นั่นพลังของสาวคนเมื่อกี้
ให้ค่าทิปหลังจบงานได้ไหม
ปิดล็อกแล้วผมนะห้ามออก
แล้วได้อะไรล่ะ ได้ความสยดสยองไง
พวกนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าจะโดนเก็บกัน นั่นมันอะไร นั่นมันไข่ พลังน่าสนใจ โอ้ ทำอะไรโอ้โหไม่ รายละเอียดเยอะมากไม่โอ้
ปล่อยพวกเขานะยายฟื
อะไร อะ
ฉันงงแล้วเนี่ย
มาไงใช่ไหม
เคยแอบคิดนะว่าเธอน่าจะเจ๋งกว่าดอซะอีกหนีไปยายบ้า
เอ้าโอ้อุ้ยวัด เอาเอา เย้อุ้ยหักคอ ใครกันเนี่ยไอ้นี่มันใคร โว้ยระเบิดเละ โหดจังวะ โอ้ อ๋อเอ๊ะ
Ладно, теперь все понятно.
เอานี่สาวรัสเซียเหรอ สาวรัสเซียเมื่อกี้นะ แดมยิงไม่เข้าโอ้โหพลังนี่มันอะไรกันแดม โอ้โห
โอ๊ยตายแล้วเธอจะทำอะไรนะ
นี่ไม่ตรงกับที่ฉันคิดไว้เลยสักนิด ฉันว่าเราควรเอ่อ
ก็น่าสิ เพน
เออ
อืม จะไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอเพื่อนเธอไม่ใช่ไง ก็ยอมแดมเยาอย่า หล่อมาก อ้าวเปิดล็อกแล้ว อ้าวพ่อว่าไงหนีเหมือนเดิม
За сторону дронов убийц, и они единственные, кто потеряла из-за них семью.
อื ม โอ
ใช่สิใครก็ตามที่เริ่มเรื่องนี้คงอยากให้เราสู้กันถึงฉันจะจัดการบางอย่างได้ไม่ดีนะ
้ นี่คุณเธอเป็นพวกแค้นพวกโดรนที่มาฆ่า
แต่ฉัน พอแล้วกับการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว
ครอบครัวเหรอเออก็ make sense อยู่
เราจะก้าวข้ามมันไปด้วยกันหรือจะไม่ทำอะไรเลย
แต่ริวอูซี่พยายามผูกมิตรกับพวกโดรนอยู่ผมเนี่ย
Как мило.
อืม
Но мне твоя помощь не нужна.
โอ้ยอ้าวจิม วะ no I'll be back โอ้โหเละเลย รอดไหมเนี่ยไม่น่ารอด อะไรโอ้ยคอหักไงมันผีจูออนบอกว่าวะเนี่ยอย่าสยองโอ้โหจุกเลย จะสู้ยังไง พวก murder drone ยังสู้ไม่ได้โอ้มีด ลาก่อนโอ้ โอ้ยเป็นไงล่ะอืมอย่าให้เรอูซี่เอาจริงหัวเราะเนี่ย เอ๊ะยังไงเอาควบคุมไม่ได้เอาเอ๊ะทำไมควบคุมไม่ได้ what อะเว้ย what เดี๋ยวเรอูซี่มันเก่งมาจากไหนเนี่ย <laughs> เอออ้าว
นี่ของ
อ๋อยังอยู่
เอล มันทั้งขยะเลยอ่ะ
นึกว่าเละหมดแล้ว
ยายคนทรยศ
เหมือนกับว่าไม่ได้ใช้ฉันเป็นเครื่องมือเพื่อฆ่าทุกคนงั้นแหละยี่เห็นแก่ได้
อืม ใช่ไหมอืม
นี่มันต่อยังไงเนี่ย
ขอบคุณนะลิซซี่
หุบปากไอ้ขี้แพ้
อืมแดม ต้องกระดาษขนาดนั้นเชียวโอ้ เดี๋ยวแล้วริวอูซี่มาเก่งจากไหนเนี่ยฮะ What the เก่งขนาดนี้แต่เมื่อไหร่โอ้แดม คุณเธอนี่ทำให้ผมนึกถึงสกาเลตวิชในมาเวลโอ้โห เออพลังคล้ายๆเลยโอ้ ไม่น่ารอดนะผมนะ เจ้าอะไรมาสู้โอ้โหแย่เป็นหลายมีดโอ้ ปามีดเหมือนดีโอโอ้ มาช่วยผมนะ
หยุดช่วยฉันได้แล้ว
ทำไม แล้วคุณเธอเก่งเป็นจากไหนขนาดนั้นสู้ได้แล้วโอ้โหเต้นเลยเห็นไหม ก็แดมอย่างพลิ้วโอ้โหมีดกับประทัด วู้ผ่านหัวไป เกือบไปแล้วไม่รัก
บอกตามตรงอย่า
โอ้
ทำอย่างนั้นอีกนะ
อูซี่
หืม ทำไมเล่า
โอเคตามเธอ
โอ้โอ้ยโดนปลาใส่ นี่มันลาดบอสชัดๆครับผมนะพลังนี่แบบโหวัดอะ วู้ ไอ้จ้าว้า แดม อืม เตะกับ what the hell how โอ้โห spinning side kick เก่งมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยต้องเจอพลัง โอ้เจ้าโอ้ ยิงเข้าหัวเลยโอ้โหตัวเทพตัวตายอย่างง่าย
วี เราต้องการคำตอบจากเธอนะ
อะไร
เออเป็นใครมาจากไหนหรืออะไร
เป็นอะไร เออเออแค่เละนิดหน่อย
<laughs> ตายแล้วโอ
วีเจตนาทำแน่เธอปิดบังบางอย่างไว้แถมยังทำตัวเยอะกับเรื่องนี้
้
เอ็นไอ้ห่วย
อีกด้วย
เป็นไปได้เป็นไปได้เอ้า
แตก
รอบตัวกันไปนะเพราะเรื่องนี้ยังไม่จบ
โอ้ กุญแจ เปิดไปไหนกันต่อ
โอ้โอ
สวย
วัด โว้ย นี่พวกที่โดนลักพาตัวมาอะไรหรือไง อิว เละเลยผมเนี่ย ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง นี่
ให้เกียรติกันหน่อย
<laughs> อร่อยเลยนี่
ทำไมโดนแรงงานถึง
โดนแรงงานเหรอ
หรือเธอกินพวกเขาเข้าไป
เออกินปะเนี่ย <laughs> แต่ยังตกใจผมนะริวอูซี่คุณเธอไปเอาพลังมีพลังอะไรมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต่อสู้กับสาวคนเมื่อกี้ได้เฉย นางเอกเราไปเรียนวิชาที่ไหนมาโอ้ เออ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  นั่นอะไร อย่าเปิดออกมา ไม่น่าใช่ของดี อือหือ วัด เด้อ ใครอะ
ฉันคิดว่าเราเจอพ่อแม่เธอ
ไม่เห็นจะรสชาติดีเท่าไหร่เลย
วีเธอทำตัวแย่มากนะ
อ้าว อืม
<laughs> ใช่ ฉันเคยทำตัวดีที่ไหนล่ะ
อืม พ่อแม่พ่อแม่คุณเธอเนี่ยนะเหม็นเศร้าเท่าไหร่ <laughs> อืม เยวา เฮ้ย โว้ ร้อนแล้วอ้าวไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ What the
Как раз к ужину.
โอ้โห อุ้ย ดัชนีสังหาร ยิงเปรี้ยงเข้าไป เอ๊ะ หยุดกระสุน What
Мне... мне тебе...
เอ๊ะ โอ้ ขอโทษเลย นี่คือพลังของริวยูซี่เหรอ มีพลังควบคุมเหมือนกันนี่
Жаль.
อื
Если я найду то, что ищу, то и тебе помогу.
ม อ้าว
อะไรนะ
What
Извини.
เดี๋ยว คิดจะไปไหนฮะ
นั่นไม่น่าใช่ตัวจริงนะ เป็นแค่ภาพโฮโลแกรม นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ๊ยเกลียดที่นี่เว้ย
อืม แต่ทำให้พอเข้าใจว่าผมในในริวอูซี่สู้ได้ คุณเธอมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวเธอเหมือนกัน
อ้อนี่แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ฉันถึงวางของไว้ข้างนอกเนี่ย
อืม
ฮะ
What the Wait ดาวเนปจูนจูปิเตอร์ ยิงอะไร โอ้ ตุ๊กตาหมี ใครมันยิงอะไรลงมาจากดาวเนปจูนจูปิเตอร์ ดาวเสาร์ อืม พวกใหม่มาอีกแล้วไง What the อือหือ Well damn โอ้โห ตัดทันทีโคตรเท่ รอบนี้นักดาบเหรอ น่าเป็นพวก Murder Drone นะผมเนี่ย
ความยุติธรรม
ส่งคนใหม่มาอะ Damn
คืองานของเราว่าไหมพี่
ค่อนข้างเท่นะคุณเธอ อือหือ
งานเก็บกวาดนะ
ตัวร้ายใหม่มาผมเนี่ย ค่อนข้างเท่ใช้ดาบคาตาน่า โอเคผมนั่นคือตอนที่สามครับผมนะแดมเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับผมนะจะเกิดอะไรขึ้น โดยรวมแล้วถือว่าภาคไทยนี่ใช้ได้นะเราก็คงจะ reaction แบบดูภาคไทยกันต่อไปผมนะ แต่เช่นเคยผมนะถ้าเกิดทุกท่านอยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมไลค์คลิปนี้เยอะผมนะไลค์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์จะได้ดูคลิปต่อไปโอเค ถึงเมื่อไหร่ก็ทักผมแล้วกัน โอเค ใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานผมใครอยากดูผม reaction ซีรีส์นี้ต่อไว้ก็กดไลค์ก็เยอะใส่ไปก่อน goodbye มั่ว good night.